ซอยเป็นแม่ซอยเป็นแม่ ไปเด้มันเอามาแล้วได้แล้วโอ้ยขาดขาดเอาแม่ สวัสดีครับผม อีสานบ้านหนองบัวสิมครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งเขาเจ้าลงหนองปลาเด้อครับ เด้อ ซึ่ง อยู่ใกล้ๆกับ บ้านผมนะครับตำบลเดียวกัน หรือว่าหมู่บ้านเดียวกันเลยก็ได้ครับ แต่ว่ามันมันแยกหมู่บ้านแค่นั้นเองครับ อ่าชื่อบ้านหัวนาคำซึ่งแต่ก่อนขึ้นกับบ้านโคกไส้ขาวครับตำบลหนองบัวสิม อำเภอคำตะกร้าจังหวัดสกลนครนะครับ เด้อ แต่ว่า เมื่อนี้ผมบ่ได้มาตึกมาว่านน้ำเพิ่นนะครับ เด้อสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งโดยเฉพาะเลยครับ เพิ่นว่ามีปลาใหญ่เข้าเจ้าได้ไปแล้วตัวหนึ่งประมาณสี่กิโลเพิ่นว่า ซึ่งผมก็ยังบ่เห็นสงสัยเข้าเจ้าเอามือแหละครับ มาที่หลังนะครับเด้อ เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศกันครับ เดี๋ยวถ้ามีปลาใหญ่สิถ่ายให้เบิ่งเด้อครับ เด้อว่าเพิ่นได้แท้บ่ อ่า แล้วก็ลืมบอกไปนะครับ เด้อ บัตรห้าสิบบาทเองครับ ซึ่ง ก็ถือว่าคุ้มครับ ถ้าได้ปลายักตัวหนึ่งสีใหญ่เนี่ยก็คุ้มแล้วครับห้าสิบบาทครับ ไปครับ ไปเบิ่งน้ำกันนะ สินักไปทางผู้ชมแหละผมว่า โอ้นะ ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศรอบหนองกันครับ ก็ถือว่าบ่น้อยนะครับเด้อประมาณหนึ่งไร่ครับหนองนี่ครับ หรือสิกว่าบ่ครับ เบิ่งท่านผู้ชมนะครับ
อยากแต่แต่ เรียนน่ะบ่ป้าบ่อยากบ่คือมาหาอะไรสดได้เซ็ต
เอออยากได้เอียนนั่นละ หาอะไรสดเบิ่งเทียนป่าเพิ่นจะเอาปลาใหญ่ขึ้นครับ เบิ่งท่านผู้ชมเฮาก็ได้พอ
ก็มีตัวนั่น เออได้ของกลางแล้วติ
ไปครับสิพายาง เออโอ้ยเสียนใหญ่อยู่พี่ตัวเท่าไหร่ ฮะ
ผ่านเร็วหัวหน้าว่าสั่น ข้านะฮะตีนเรียบ
แม่นอีหยังคือควายกุ้มโลด คนโอ้ไอ้โพดบ่
ซ่อนแม่ซ่อนแม่ซ่อน ซ่อนแม่
ตำเหียขาดบ่ เป็นไรให้หมอ
มันจะไปไหม้นะคืนที่
เอ๊ะ
โอ้ยเห็นทั้งประเทศไทย
ทางนี้ก็กำลังไล่สดครับ
ไปลูกไปมาให้นะ จะล่มเลย
กำลังไล่สดครับ ใส่เบิ่งปลาใหญ่บ่
อยู่แหบ่ขาดมันปีนออกแล้ว
ไล่สดมันบ่
เอา อันนี้ขึ้นจังไหน
ดึงขึ้นก็ได้ ปลายังพ่อ เอ๊ะ ปลายังเลยวะ บ่แสดงว่าปลาดุก ว้าว
เก็ดบ่ ปลาเข็ง
เออคือ เออกันปลาเข็ง มันมีเข็งเป็นปลาเข็ง
โอ้ยบ่ขาดบ่ขาด
เอาเอาเร็ว
นี่บ่บ้านนี่ก็ได้
เอาอีกดูฮะ
โอ้ยเอาแหได้น้อยโพดเจ้ากระไร
มันบ่ได้ขาดนี่แล้ว
บ่มันออก
มันปืดออก มันออกไปหันเจ้าเทื่อนึงแล้วมื้อเช้านี่ครับมันออกแล้วเทื่อนึงแล้วแต่บ้านแรก
เข้านี่ก็ได้ บ่
อ่าอ่าแนวเดียวกันนี่แหละ
แสดงว่าปลาอยู่แถวนี้นะท่านบ่ดีแต่แถวนี้เหรอ โอ้แต่น้ำมันลึกเนาะ
โอ้ใหญ่เว้ยใหญ่ มือไปตบเบื้องหลังมันว้าขึ้นพุ่น โอ้ยสบายเลยล่ะเขา ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เดี๋ยวมาแหไปเลย
เอาซอยเพิ่นแม่เอาซอยเพิ่นแม่ เอาที่แห เดี๋ยวมันเอามาแล้วได้แล้วโอ้ยขาดขาดเอาแม่ เอา เอา ขาดแหบ่หัน คือบ่พันใจแห คือบ่พันใส่แห พันได้หลายรอบเนี่ยจังหน่อยนั่นพันใส่แหนั่นร้อยปลาสามโลขึ้นพอแล้ว เออ บ่พันใส่แหได้หลายรอบแล้วเว้ย เออ เออ สามโลได้อยู่สองสามโลบ่รู้แต่ปลานั่น ปลาตัวบางใหญ่หนึ่ง ก็อุ้ม เอาวะแม่ บอกแล้วว่าแถวนี้มันบ่ มันบ่มีผู้วาน
ยังอยู่ในฮะละ
ยังยังอยู่ในฮะละว่าท่าน ยังซ้อนแหบ่ เอาซ้อนแหซ้อนแห บ่ต้องซ้อนมาท่าน
เกมลงไปไปเกม
บอกบอกบอกเกมมันปล่อยปลาทุกเกม
พูดพูดพูดคุณแม่พูดฟังพูดเลยพูดพูดพูด เออ พูดละไผแห ปลาอยู่ในแหเลย พูดนะพูดนะมันไผอยู่โซนพูนไผอยู่โซนแหทั้งพูดอ่ะ
เออจะเอาขึ้นไปไฟเด้อ
มันไผอยู่โซนแหทั้งนั้นน่ะทั้งโตนั่นเบิ่งลงเบิ่งนู้นนั่น
มันมีข้างเดียวเนื้อตาตีกันเลย
เออตีข้างเดียวตี
ยังอยู่บ่ปาน โอ้ยตัวแล้วสั่นเป็นว่าสั่น พูดอีกแล้ว เห็นปาน น้ำมาห่วย ให้เอาขึ้น มันจะดึกไป ปลามันยังอยู่ตัวหนึ่งเห็นไหมบอกมันรวยหลาย อย่าเข้าดึง
บอกเกมปล่อยปล่อยปลาทุกเกม
เขียนซะได้ได้แหเขาจะเอาขึ้นให้อยู่ อันนี้ครูแม่รู้แบบปานพวกนั้น
เราบ่ได้เลิกปานนี้น้ำ ท่านก็ได้นี่เขาบ่ได้น้ำมันเลิกลงบ่ได้
คอยเฮ็ดบ่ได้ดอกบ่คือเสียนใหญ่เพิ่นใจสิขาด น้ำเลิก <laughs> เบิ่งเสียนใหญ่เพิ่นลงไปแล้วก็สิขึ้น
ทอดแหบ่ทอดแหบ่ เสียนใหญ่ว่ามึงรู้บ่ ทอดรถ มันจะสิอยู่ มันจะสิแหเขาอะไร แหมันแล่นไปน้ำเนาะเอา ดาวมันหลงเอา
ปานสิอยู่ทางเด็กน้อยอยู่ผมบ่อยู่ดอกทางผู้ใหญ่
มันดึงแหก่อน
เอาพญาลีก็เอา เสร็จพญาลีก็เลยนะ
ฮะ โอ้ตัวอะไรกัน คุณละครับเพิ่นได้ปลาแล้วครับทั้งหมดก็ได้ นะครับ ซูมเบิดได้เท่านี้ครับ โอ้ยบ่ได้ครับได้แล้วทั้งนั้นก็ได้ โตใหญ่ยังบ่ได้ครับออกอีกแล้ว เอาทาเบิ่งบ้านใหม่ครับบัดนี้ มันมีปลา ปลาขาวปลาตอง มีแต่ปลาตอง ปลาตองหลาย
แม็กแม็กมึงเบรกยังแม็ก
เออ ตอง บ่ปลดเลย ตาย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  ปลาตองคักๆคุณอ่ะโอ้ย นะ เบิ่งนะครับนายพรานครับนี่ครับ โอ้
นอนลงเลยดินอนลงนั่งลงเนาะ ถ่ายรูปดีล่ะ
อุ้ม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 ไอ้อุ้ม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 
ให้น้อยๆเจมเจม
เจมเจมมา
ให้น้อยๆ
ไปผู้ใดผู้ใดนั่น เอ้ยเสร็จเล็กน้อยครับ
แล้วออกแล้วออกนี่เล็กน้อยได้
เบิ้งนะครับนี่ครับเสียนแห่ผู้ได้ปลาเลยครับเลย ผู้ได้ปลาไง
อ่า อัน อันนี้นายเจมส์อันนี้นายทาวินครับ อ่าเจมส์กับทาวิน
คือหมานแต่ไม่ได้ไม่ได้หน่อยได้
ได้ยี่แก่ดิ
มันมาที่ปานบุตร
แพ้เด็กน้อยครับ เซียนเด็กน้อยสามคนครับได้เมื่อกี้นี่ครับน่าจะประมาณจักหาโลครับ <laughs> เดี๋ยวรอชมต่อไปครับว่าใครจะได้อีกว่าตัวใหญ่ ทีมนี่แหละครับ ได้ปลาใหญ่ของกีนี่ <laughs> ครับ ตอนนี้ก็ เที่ยงแล้วครับเบื้องไหนครับนี่ครับ ลงหนองปลาครับแต่ว่าเบื้องแนวปิ้งนะครับ <laughs> ปุ่นทั้งปุ่น ปุ่นหัวควาย ผู้เพิ่นไล่สดครับนี่ครับ โอ้ยคักแบบนี้ท่าน มีให้ลงหนองสมือก็ดี
ปลาหลาย
น้องสวย
ปลาหลายหลาย
ทีมงานเลยครับ
เดี๋ยวตัวบอกตัวบอกน้ำ
เออ
มามาหนองปลาได้กินปิ้งเนื้อว่าเสียเออตัวก็ไป
เออเออ
เออ
เอาบรรยายไป
เออผู้ใหญ่บ้าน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 ปากโนดเออเพิ่นบ่
เออ ครับ
เพิ่นบ่เพิ่นบ่ไปกินปลาอืมเพิ่นจะกินปิ้งเนื้อเอออืม
อืม อืม เบิ่งครับ
เพราะว่าปลาบ่มี
มีแต่ผู้รักผู้ใหญ่ทั้งหมดครับ
ง่วงคือมาตายถึงย่ามแต่นอกง่วงอะไร
เว้ย
อืม
ไอ้เพื่อน กูข่าวไอ้ว่ะ
ได้การได้การได้การ เป็นตาแซบอยู่จังสิ
แต่ก้อยขมเนาะ
กะสรุปแล้วก็ ปลาใหญ่กะ มีผู้ใดแต่เท่านั้นครับเพราะว่า เที่ยงพอดีผมมากินข้าว แล้วกลับไปใหม่ครับ ฝนตกครับ <laughs> ฝนตก อ่าเกิดเป็นฝนเป็นลม ฝนตกลมแห้งกับบ่มีไผตึกครับเลิกตึกกันเลยเพราะผมไปก็เหลือแต่ทีมงานซุมเพิ่น กำลังม่วนครับ อยู่สองกลุ่ม บ่มีไผหาปลาแล้วครับ ผมก็เลยต้องกลับมาครับหลังจากที่ฝนตกแล้วและกำลังสิตกต่อไปอยู่ครับ โอ้ฝนตกแห้งครับมื้อนั้นทั้งฟ้าฮ้องฟ้าเหลืองลมแห้งขนาดครับ สรุปแล้วก็ลงหนองปลาบ้านหัวนาคำเฮาก็อย่างที่เห็นนะครับเด้ออันนี้คือเป็นคลิปเต็ม ผมตัดออกแค่หน่อยเดียว คือ จริงๆพยายามจะถ่ายให้มันได้หลายๆครับคือ ว่าเออตอนแรกมาสิไปถ่ายสรุป ผู้เขาเจ้าได้ปลาพวกคนได้ปลาขาวเพิ่นก็ได้หลายบางคนได้ ปลาสี่โลห้าโลรวมกันแล้วพวก ปลาตองปลาขาวปลาหยังนะครับพวกปลาน้อยนะครับ แต่ปลาใหญ่มันบ่ค่อยมีผู้ใดครับส่วนมากก็เป็นอ่า บ่แม่นเซียนลงหนองหรือว่าหาลงปลาหนอง แบบนั้นบ่แม่นครับส่วนมากก็เป็นชาวบ้านเฮาพอเพิ่นเปิดให้ลงก็คือไปลง บ่แม่นว่าลงหาลงหนองปลาหาปลาขายมืออาชีพที่แบบว่าต้อง มีแพกระดุ้งใหญ่หรือว่ามีอ่า อหย่างก็กระดุ้งห่าง จังซั่นบ่มันบ่มีครับอันนี้มีแต่ เซียนแห อ่า นำหมู่บ้านเฮาที่มักนึกตึกแหตามห้วยตามหนองครับ คือหม่องเลิกก็เลยมันบ่มีไผลงไปหว่านพอเท่าใดครับถ้าถ้าเบิ่งดีๆก็สิเห็นว่า แต่ละคนขี่ กระบะผสมปูนนะครับ เพื่อสิลงไปหว่านแหครับ <laughs> มันก็เลย ปลาใหญ่มันอยู่ทางน้ำเลิกมันก็เลยบ่ค่อยได้ครับผมที่จริงปลาใหญ่อาจจะมีหลายอยู่เพราะเขาเจ้าว่ามันหลายอยู่ก็บ่ถึงกับปานนั้นก็ประมาณ เป็นสิบเป็นยี่สิบตัวอยู่ครับรุ่นสามโลสี่โลห้าโลอันนี้อันผู้เพิ่นเว้ากันในหนองเด้อครับเด้อ อ่า กะ คือ สรุปก็คือปลาใหญ่ก็ได้ สองหรือสามตัวบ่แน่ใจครับแต่ตัวแรกนะว่าใหญ่อยู่ผู้เพิ่นได้เพิ่นก็ว่าห้าโลหกโลเป็นปลาในครับ ซึ่งผมไปบ่ทัน เพิ่นเอาขึ้นไปไว้แล้วครับขึ้นไปไว้ที่เฮือนแล้วครับ เอาครับสำหรับลงหนองปลาบ้านหัวนาคำ อ่า ตำบลหนองบัวสิมอำเภอคำตะกร้าจังหวัดสกลนครเฮากะ คือสิขอจบแค่นี้แหละครับ กะจังใดเลยครับเด้อ จังใดก็อย่าลืม อ่า คันมักก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามให้นำนะครับผม อีสานบ้านหนองบัวสิมครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชม โชคดีมีเงินใช้ร่ำรวยทุกคนครับผม สวัสดีครับ